การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นายพิทักษ์ ศรีสุข ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ชื่อผลงาน การพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้กรณีศึกษา เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตประจำวัน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ที่มาและความสำคัญ การจัดการเรียนการสอนเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน กล่าวคือ ถ้าการจัดการเรียนการสอนมีความเหมาะสมกับผู้เรียน และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ก็จะช่วยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้มากขึ้น และจะนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ที่เป็นจริงได้ดี การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เกิดขึ้นจากพื้นฐานความเชื่อที่ว่าการจัดการศึกษามีเป้าหมายสำคัญที่สุด คือการจัดการเรียนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนแต่ละคนได้พัฒนาตนเองสูงสุด ตามกำลังหรือศักยภาพของแต่ละคน ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในกลไกของการจัดการนี้ คือผู้สอน จากข้อมูลข้างต้นจะเห็นได้ว่า การจัดการเรียนการสอนโดยใช้กรณีศึกษา เป็นวิธีการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญแบบหนึ่งที่ดี และส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนที่ดีขึ้น ผู้จัดทำจึงได้มีความสนใจที่จะพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้กรณีศึกษา เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตนเอง ในรายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐาน รหัสวิชา ส22101 ซึ่งผลจากการดำเนินงานน่าจะเป็นประโยชน์ทางด้านวิชาการในการประยุกต์ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียน และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss เป็นสำคัญในโอกาสต่อไป จุดประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้กรณีศึกษา เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตประจำวัน 2. เพื่อให้ผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กระบวนการการผลิตงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน การศึกษาเอกสาร แนวคิดหลักการ 1. ศึกษาแนวคิดทฤษฎี หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงแก้ไข 2560 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด สาระหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายและหลักการ 2. ศึกษาแนวทางการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กรณีศึกษาเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ และศึกษาแนวทางการพัฒนากิจกรรม และวางแผนกำหนดเนื้อหา 3. การเลือกและการวางแผนสร้างนวัตกรรม ผู้จัดทำได้นำขั้นตอนของ CWS Model มาเป็นแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนสู่นวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้กรณีศึกษา 1. C Construct การบริหารโครงสร้างบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ ในการบริหารจัดการชั้นเรียน คือมีการประชุมชี้แจงและวางแผนเกี่ยวกับโครงสร้างบุคลากร ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เพื่อเป็นที่ปรึกษาและให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน การใช้สื่อนวัตกรรม การใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และการวัดผลประเมินผล 2. W Work การลงมือปฏิบัติ เป็นขั้นตอนการลงมือดำเนินงานขับเคลื่อน โดยมีขั้นตอนดังนี้ คือ 1. Problem วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการจัดการเรียนการสอนในเทอมที่ผ่านมา เพื่อนำมาวางแผนในการจัดการทำแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดทำนวัตกรรมที่ใช้ในการแก้ปัญหา 2. Plan การวางแผน การจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้ และจัดทำนวัตกรรมให้สอดคล้องกับรูปแบบการแก้ปัญหา โดยใช้รูปแบบ PLC เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางแบบ Active Learning ร่วมกับการใช้นวัตกรรม 3. Active Learning ดำเนินการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ โดยสอนสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียน และใช้กระบวนการ Active Learning ร่วมกับการใช้เทคนิคและกลวิธีต่างๆ 4. Classroom Observe การสังเกตเยี่ยมชมชั้นเรียน ครูผู้สอน ทีมสมาชิก และคณะนิเทศของโรงเรียน และโรงเรียนเครือข่ายเข้าเยี่ยมชมชั้นเรียนตามปฏิทินที่กำหนด 3. แชร์ การนำเสนอผลการดำเนินงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการนำเสนอผลการดำเนินงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูผู้สอนระดับชั้น ระดับโรงเรียน คือได้จัดทำลิงก์เผยแพร่ให้ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ๆ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา คือ ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ได้ส่งรายงานผลการดำเนินงานการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study เข้าร่วมประกวดงานวิจัยตามโครงการของเขตพื้นที่การศึกษา และได้รับรางวัล Smart Teacher การดำเนินงานตามกิจกรรม 1. P Plan คือการวางแผน ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปรับปรุงแก้ไข 2560 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ศึกษาแนวคิด ทฤษฎี หลักการจัดการเรียนรู้โดยใช้กรณีศึกษา จัดทำโครงสร้างคำอธิบายรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้กรณีศึกษา หน่วยการเรียนรู้เรื่อง กฎหมายในการดำเนินชีวิตประจำวัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 2. D Do คือการปฏิบัติตามแผน ปฏิบัติตามแผนคือ การนำขั้นตอนการดำเนินงานในการพัฒนากระบวนการเรียนการสอน ในชั้นเรียนสู่นวัตกรรม โดยใช้ CWS Model 3. C Check คือการตรวจสอบ เปิดชั้นเรียนและนิเทศภายใน จากการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งผู้บริหารและคณะครู 4. A Act คือการปรับปรุงการดำเนินการ นำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้กรณีศึกษาให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น 5. Reflection การสะท้อนผลจากกิจกรรม และการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน มีการเสนอแนวทาง ข้อเสนอแนะจากการสังเกตในสิ่งที่ครูได้ทำ อภิปรายถึงการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน และผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน 6. Revise ปรับปรุงและพัฒนา นำผลจากการสะท้อนผลมาแก้ไขปรับปรุง เปลี่ยนแปลง เพื่อใช้ในห้องเรียนอื่น และวางแผนในการจัดทำนวัตกรรมอื่นต่อไป ผลการดำเนินงาน รางวัลที่ได้รับ 1. ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ผลงานนวัตกรรมแก่คณะครู ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการนิเทศชั้นเรียนทั้งในโรงเรียน นอกโรงเรียน 2. ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ผลงานนวัตกรรมออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ส่งผลให้ได้รับการเชิดชูเกียรติ ได้รับรางวัลประจำภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จากการใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์